วัดพระเจ้าเข้ากาดเป็นเนินโบราณสถานขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเวียงลอในเขตหมู่ที่1ตำบลลอ การขุดแต่งในพุทธศักราช 2547 พบหลักฐานกลุ่มอาคารประกอบด้วยวิหาร อุโบสถ และบ่อน้ำ การขุดแต่งบริเวณวัดพระเจ้าเข้ากาดนี้ได้พบหลักฐานพระพุทธรูปหินทรายจำนวนมาก